สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมมวยหูตามชัยภูมินะครับวันนี้เจอกับผมในศึกจ้าวมวยไทยนะครับถ่ายทอดสดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับในรอบวันเสาร์นะครับ ก่อนจะเข้าวิเคราะห์วิจารณ์นะครับก็ฝากด้วยนะครับวันนี้ใครต้องการฟังรายเสียงฟรีวันนี้ภาคสดโดยผมเองตามชัยภูมินะครับส่งตรงจากเวทีใครต้องการเข้ากลุ่มสืบมวย ใครต้องการรับข่าวสารวงการมวยครบเครื่องเรื่องกีฬามวยไทยนะครับครบวงจรที่นี่ที่เดียวสมาชิกแอดมาได้เลยที่ เอ็ม เอส ที สองสอง นะครับวันนี้มวยรักมวยชอบในศึกจ้าวมวยไทย ผมชอบไปคู่ที่หนึ่งนะเป็นการพบกันระหว่างเจ้าพระจันทร์ขาวเอ็มนี่มวยไทยนะครับหรือเจ้าเพชรดอลล่าสอบริสุทธิ์เดิมต่อยกับอัครเดชต่อแก้วเจริญชัย หรือเจ้ามะเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์นะครับพระจันทร์ขาวนะครับเด็กจากอุบลนะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเอ็นนี่มวยไทยอายุสิบห้าไปปล่อยห้าสิบห้าสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่ชกประมาณเจ็ดสิบครั้งนะครับเป็นมวยเข่าในเหนียวปอดใหญ่ปลายแรงไฟนี้กะมาแจ้งเกิดนะครับซ้อมดีซ้อมเยี่ยมเลยไฟล่าสุดก็แพ้คะแนนเบิร์ดเดย์สอนนฤมลมาวันนี้ต่อยกับอัครเดชต่อแก้วเจริญชัยหรือเจ้ามะเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์เดิมเด็กจากสุรินทร์อายุยี่สิบสองไปปล่อยห้าสิบเจ็ดสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าชกมาร้อยกว่าไฟไอ้นี่ประเภทอาวุธหนักแรงนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกนะครับแต่ว่าไม่ชอบมวยเข่าไฟล่าสุดก็แพ้นอกยกที่หนึ่งเพชรนินมังกรกับตันเคนบ็อกซิ่งยิมมา ไอแดงเนี่ยเป็นมวยเข่าในเหนียวนะครับไอ้น้ำเงินได้เปรียบอาวุธหนักแรงต้นๆลุ้นนับลุ้นน็อกแต่ว่าไม่ได้ต่อยกลางวันนานนะวันนี้ดูเสียเปรียบนะครับเป็นมวยที่ปอดน้อยวันนี้ต้นๆกดไม่หล่นเนี่ยท้ายๆวันนี้น่าวัดมากๆนะ ชอบไปทางด้านเจ้าพระจันทร์ขาวเอ็นนี่มวยไทยนะครับส่วนมวยรักมวยชอบอีกคู่ผมชอบไปคู่ระหว่างเจ้ากังปีน้อยพีเคแสนชัยต่อยกับเหล็กก้าบีเอสมวยไทย กังปีน้อยพีเคแสนชัยนะครับหรือเจ้าพายเงินสิทธิ์สอนพิชัยเด็กจากบุรีรัมย์ซ้อมอยู่กับเสียแขกอายุสิบเจ็ดไปปล่อยหกสิบสองสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบชกมาประมาณแปดสิบไฟต์นะครับฟอร์มหลังถือว่าสดอยู่ในช่วงมั่นใจนะครับร่างกายกำลังดีเป็นมวยเข่าในเหนียวปอดใหญ่ปลายแรงไฟล่าสุดชนะณรงค์ฤทธิ์แดนเซนจิวเวอรี่มา วันนี้ต่อยกับมวยเก๋าเกมอย่างเหล็กก้า บีเอสมวยไทยหรือเจ้าเหล็กก้าต่อผิวหล่อพักดีเหล็กก้าหมูปิ้งอร่อยจุงเบยเดิมนะครับเด็กจากบุรีรัมย์เช่นกันซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย บี เอส มวยไทยนะอายุสิบเก้าไปปล่อยหกสิบสองสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าชกมาแปดสิบไฟไฟล่าสุดก็ชนะคะแนน ช่วยชาติชูมารูนฟาร์มนะครับไอ้น้ำเงินเนี่ยก็ถือว่าสดนะครับเก๋าเกมเบอร์มวยตันผันมวยดีนะครับความเป็นมวยดีไอ้แดงเป็นมวยเข่าปลายแรงหน้าเสือตรงเงินดีคู่นี้ต่างคนต่างสดเบียดกันที่ท้ายๆวันนี้ผมยังชอบไปทางด้านเจ้ากังปีน้อยพีเคแสนชัยนะครับชกกลางวันสม่ำเสมอมากกว่าต่อยที่นี่หน้าเสือตัวเงินดีกว่าแน่ทำนิดทำหน่อยราคาไหลน่าเล่นมากๆน่าเล่นที่สุดในรายการเลยวันนี้ขอให้สมาชิกเฮงๆรวยๆทุกท่านสวัสดีครับ